สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ห้องกราฟนะครับ เป็น อี พี ที่สองนะครับ วันนี้วันที่ แปด เอ่อ กุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ก็ต้องบอกว่าเมื่อวานนี้เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าตัว SET Index เนี่ยมันมาจ่อ high แล้วนะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ย break high ที่ หนึ่งหกแปดศูนย์ นะครับ เป็นระดับแนวต้านสำคัญเลยนะครับสำหรับตัว SET Index นะครับ วันนี้เนี่ยสามารถปิดเหนือระดับดังกล่าวได้นะครับ คือเป็นสัญญาณที่ดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับตัว SET Index คือมันมีกลิ่นเชิงบวกตั้งแต่มาเมื่อวานนี้นะครับ ที่ที่บอกว่าตัว เซ็ต ห้าสิบ เนี่ยมันมาก่อนตัว SET Index แล้วหุ้นใหญ่มันมาแล้ว แล้ว SET Index เนี่ยวันเนี้ยก็โอเค ตอกย้ำทิศทางเชิงบวกว่าไปในทิศทางเดียวกันแล้วนะนะครับ ดังนั้นเนี่ยต้องบอกว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับ แต่ว่าในทางเทคนิคเนี่ยผมผมติ่งไว้นิดนึงนะครับ คือคือตามหลักนะครับ ตอนนี้ SET Index เรียกได้ว่าเป็นขาขึ้นทำ high ใหม่นะครับ แต่ว่าติ่งไว้นิดนึงนะครับ คือจะเห็นได้ว่าตั้งแต่มันขึ้นมารอบนี้นะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ เนี่ยนะครับ แท่งนี้เลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด วันนะครับ แปด วัน สอง สี่ หก แปด เก้า วันสิ เออ แปด วันนะครับ โทษที ถ้า ถ้าบวกขึ้นมาเนี่ย นับวันที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด วันติดต่อกัน ยังไม่ปิดลบเลย ดังนั้นเนี่ย อันเนี้ย อ่า ต้องเรียกว่าเป็น เป็นหน้า trade setup อันหนึ่ง ถือว่าเป็น เป็น overbought ก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าไปดูสัญญาณอื่นๆแล้วเนี่ย ประกอบเนี่ยนะครับ อย่างตัว อาร์ เอส ไอ อ่า เอ็ม เอส เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยเป็นบวกนะครับ อาร์ เอส ไอ ก็ยัง ยังไม่ overbought นะครับ ส่วน Sto เนี่ย overbought ไปแล้ว ดังนั้นเนี่ยมันเป็นสัญญาณ overbought ในระยะสั้น อาจจะได้เห็นการแบบย่อสั้นๆของ ของ SET Index เกิดขึ้นได้ใน ใน ในรอบสั้นนี้ หรือว่าการย่อของมันเนี่ย ถ้าเทรนด์มันแข็งจริงนะครับ มันจะเป็นการแกว่งออกข้างนะครับ แล้วยิ่ง แล้วจะประคองตัวเหนือ หนึ่งหกแปดศูนย์ เอาไว้ได้นะครับ สำหรับตัว SET Index รอบนี้ก็ต้องบอกว่าดูดีเลยทีเดียวนะครับ วันนี้ผมมีนะครับ อัปเดตกราฟที่น่าสนใจนะครับ คือตัวยอดซื้อขายต่างชาตินะครับ หน้านี้ อ่า นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นตัว SET Index นะครับ อันนี้ซื้อขายต่างชาติ ยอดซื้อขายต่างชาติ อันนี้เป็นยอดสะสมนะครับ อันนี้เป็นยอดรายวันตรงนี้ โซนนี้นะครับ อันนี้ต่างชาติ อันนี้สถาบันนะครับ อันนี้สถาบัน อันนี้รายย่อย แล้วอันนี้พวก prop trade นะครับ เรามาดูต่างชาติรอบนี้ที่ผมจะให้ดูต่างชาติ เพราะว่า SET Index นะครับ ในการขึ้นของ cycle นี้เลยนะครับ ของ cycle แบบรอบใหญ่เลยนะครับ ตั้งแต่ เอ่อ เนี่ยนะครับ เอ่อ ปลายเดือน เนี่ยครับ ต้นเดือนตุลานะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด จนถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับ กุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ย ต่างชาติเนี่ยซื้อมาตลอดต่อเนื่อง ดังนั้นเนี่ย คนที่ดัน SET Index รอบเนี้ยนะครับ จะเห็นได้ว่าเนี่ย อันนี้ยอด accumulate นะครับ คือยอด accumulate ของต่างชาติก่อนหน้านี้มัน มัน มันขายไง ทำให้มันติดลบ แต่ว่าจะเห็นได้ว่าช่วงติดลบเนี่ยมันสูงขึ้นเรื่อยๆ แล้วนักลงทุนมาดูนะครับ ตัวสถาบันฝั่งสถาบันยังอยู่ฝั่งขายนะครับ ดังนั้นเนี่ยคนที่นำพา SET Index รอบเนี่ยขึ้นมาได้เนี่ยเป็นต่างชาติ นะครับ เป็นต่างชาติ ต้องบอกว่าเราก็จะเห็นได้ว่าหุ้นเนี่ยก็เป็นหุ้นหุ้นพวกต่างชาตินะครับ อย่างเช่นพวกแบงก์ใหญ่ๆ ปตท.ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ วันนี้แบงก์ก็มานะครับ ซึ่ง ถ้าผมดูกราฟเนี่ยนะครับสำหรับตัวต่างชาติเนี่ย ต่างชาติเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยนะครับ เมื่อก่อนแบบก่อน สิบ ยี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ย SET Index วิ่งตามแบบต่างชาติค่อนข้างชัด แต่มาเมื่อ สิบ ปีย้อนหลังที่ผ่านมาเนี่ย มันกลายเป็นวิ่งตามกองทุน แต่ว่ารอบนี้เนี่ย มีโอกาสนะครับ มีโอกาสที่ SET Index เนี่ยจะวิ่งตามกลับมาวิ่งตามต่างชาติอีกครั้งหนึ่ง อันนี้ก็เป็นเป็นข้อมูลให้ดูแล้วกันนะครับว่า SET Index รอบนี้มันมันขึ้นมาตาม flow ของของของ fund flow ของต่างชาติที่ที่ปรับตัวขึ้นซื้ออยู่ในฝั่งรอบนี้ แล้วเวลาต่างชาติเนี่ยเขาเล่นเนี่ยเขาเล่นทีรอบใหญ่นะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ก็มีลุ้นนะครับสำหรับตัว SET Index รอบนี้นะครับ เรามาดูนะครับ ในส่วนของ Most Active นะครับ Most Active ก่อนนะครับ จริงๆเนี่ยผมจะตัด part Most Active ออกไปแล้ว แต่ว่าเพราะว่าให้ให้มันคุมเวลาให้มันดีขึ้น แต่จะเลือกตัวที่น่าสนใจแล้วกันนะครับสำหรับตัว Most Active วันนี้นะครับ ก็ วันนี้มี K-Bank ปตท ปตทสผ บี บี แอล เอส ซี บี เนี่ยกลุ่มแบงค์สามตัวเลยครับ เอาจิ้มเรามาจิ้ม ปตทเนี่ยมันกราฟเหมือนเดิมอยู่แล้วมันเป็น sideway up ปตทสผนี่ก็ยังยังขึ้นต่อ อย่างแบงค์เราดูกลุ่มแบงค์อ่ะ K-Bank นะครับ K-Bank เนี่ยนะครับ เอ่อวันนี้วันนี้เลยนะครับ วันนี้ตัว K-Bank ทำได้ดีมากนะครับ คือ ผมวางแนวต้านสำคัญของตัว K-Bank เนี่ยอยู่ที่บริเวณ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ตรงเนี้ยนะครับ โซนของตัว K-Bank เนี่ยตั้งแต่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบสาม เนี่ย มันเป็นระดับโซนแนวต้านสำคัญนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเบรกผ่านไปแล้ว ค่อนข้างดีเลยทีเดียว ทำให้นักลงทุนลองซูมกราฟออกมานะครับ K-Bank upside ด้านบนเนี่ยโล่งเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยตัว K-Bank เนี่ยมีโอกาสที่จะไปต่อได้ค่อนข้างสูงนะครับ ก็ระหว่างทางอาจจะมีย่อสลับได้บ้าง แต่ว่าใครเล่นรอบใหญ่สำหรับตัว K-Bank เนี่ยก็ต้องบอกว่า อ่าเป็นทิศทางบวกที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ กลุ่มแบงก์ก็หลาย ๆ ตัวมานะครับ มาดูอีกตัวครับ เอส ซี บี แล้วกันนะครับ เอส ซี บี เบรกกรอบเอ่อ sideway มาได้นะครับ วันนี้ตรงนี้นะครับ เอส ซี บี เนี่ยก่อนหน้าเนี่ยมันแกว่ง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ร้อย ตรงเนี้ยครับ แกว่งค่อนข้างชัดนะครับ กรอบของมันเนี่ยเนี่ยครับ ตรงนี้ แล้ววันนี้เนี่ยมันเกิดการ break out ขึ้นมา แล้วก็ break out ได้ค่อนข้างดีนะครับ คือขึ้นปิด high ของวันเลยนะครับ แท่งเทียนก็เขียวเต็มแท่งนะครับ เปิดที่ low ปิดที่ high อย่างนี้เนี่ยดีนะครับสำหรับตัว เอส ซี บี เอส ซี บี เนี่ยมันจะมีกรอบแนวต้านถัดไปเนี่ยอยู่ที่แถวบริเวณ high เดิมตรงนี้นะครับ คือ หนึ่งร้อยสามสิบห้า นะครับ ถ้าใครจะเล่นรอบ follow buy ตามเนี่ย เก็งกำไรตามโมเมนตัมเนี่ยได้เลยนะครับสำหรับตัว เอส ซี บี นะครับ ก็ สวยงามนะครับ กลุ่มแบงค์นะครับ ไหนไหนลองดูดัชนีกลุ่มแบงค์หน่อยสินะครับสำหรับตัว แบงก์บ้านเรานะครับ banking อืม ก็ยังดีอยู่นะครับ ยังยังเทรนยังยัง ดู เช็ค Divergence ยังไม่มี มีมี Sto ที่มัน overbought หน่อยๆ แต่ว่าก็ถ้าตามรอบก็ยังยังมองว่าขึ้นต่อนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ก็เป็นบวกนะครับ ก็ ยังยังดูดีอยู่ ยังไม่ไม่น่ากังวลอะไรนะครับ วันนี้เรามาดูนะครับ ต่อมาเราดู SET Index ภาพใหญ่ไปแล้วนะครับ แล้วก็ Motive ต่อมาเรามาดูตัวสแกนของเราวันนี้นะครับ ตัวสแกนผม Breakout นะครับ วันนี้มี AEON ที ยู Zika ที เค เอส นะครับ KBank อันนี้ SET SET ไม่ใช่นะครับ SET ก็ break นะครับ มันเลยติดเข้ามานะครับ เอส ซี บี นะครับ อันนี้น่าสนใจ เดี๋ยวเราดู Breakout สักตัว สอง ตัวแล้วกัน ดูภาพรวมก่อน Dip on Trend ซี จี เอส Jmart Mono Singer Oversold จี พี เอส ซี Panic Sell ไม่มีนะครับ Volume Spike Aeon แล้วก็ อาร์ เอส New iTel ที เค เอส ผมขอดูตัวนี้แล้วกัน นะครับ Aeon เพราะมันมันมัน break out พร้อมกับ Volume Spike นะครับ Aeon กับ ที เค เอส เนี่ย นะครับสองตัวนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัว break out เรามาดู Aeon กันก่อน Aeon นะครับ อืม break เป็นลักษณะการ break out เปิด gap ขึ้นมานะครับ อ่า break แนวต้านตรงนี้เลยนะครับสำหรับตัว Aeon นี่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เปิด gap ตรงนี้ จริงๆเนี่ยเบรกอย่างเงี้ยตอนเช้าเนี่ยสวยแล้ว แต่ว่าระหว่างวันเนี่ย มันถูกแรงเทขายใส่ ทำให้แท่งเทียนตรงเนี้ย นะครับแท่งเทียนตรงตรงตรงบริเวณล่าสุดเนี่ย มันเป็นรูปแบบ เอ่อที่เรียกว่าเป็น shooting star นะครับอย่างนี้ไม่ค่อยดีนะครับ คือคือ D ดี สอง ก็คือ break out พร้อม volume แต่ไม่ ดี หนึ่ง นะครับ ก็คือแบบ เอ่อมีแรงขายใส่ในระหว่างวัน ดังนั้นเนี่ย ถ้าตามทฤษฎี gap นะครับ จะให้ตรงนี้เนี่ยเป็น break away gap นะครับ คือบริเวณเนี้ยนะครับ ไม่ควร ลงมาปิด gap ตรงนี้สำหรับตัว Aeon นะครับ ถ้าอยากรักษาทิศทางเชิงบวกไว้ได้ แต่ว่าถามว่ามันมันก็ดูดีนะครับ แต่ว่าแค่มันมีแรงขายส่งมา ถ้าอยากให้รักษาโมเมนตัมเชิงบวกเนี่ย ไม่ควรลงมาปิด gap ตรงนี้ นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับที่เป็นการ break out พร้อมกับ volume มาวันนี้ ที เค เอส โอ้โห ที เค เอส นี่ เอ่อ สวยงาม สวยงามนะครับ เขียวเต็มแท่งขนาดใหญ่ขึ้นมา น่าจะเป็นการทำ all time high ด้วยนะครับสำหรับตัว ที เค เอส เนี่ยเป็นเป็น all time high นะครับ ก็ ต้องบอกว่าทิศทางยังคงแข็งแกร่งนะครับ ก็ตามรอบก็ไปต่อ แต่ว่า ที เค เอส เนี่ย ระวังพฤติกรรมมันหน่อยนิดนึงนะครับ คือ เวลามันขึ้นมาแรงๆ พร้อม volume เนี่ย มัน มันมักนะครับ มันมัก มักจะมีแบบการย่อตัวเกิดขึ้นเนี่ยรอบนี้ก็เหมือนกันนะครับ break out ขึ้นทำ high ใหม่ นะครับ แท่งนี้ก็เหมือนกัน แต่จะเห็นได้ว่าพอมัน break out ขึ้นทำ high ใหม่เนี่ย นะครับ มันจะเกิดการพักตัวนะครับ เกิดการพักตัว ต้องต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับสำหรับตัว ที เค เอส ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้นะครับ แต่ว่าก็อาจจะมีบางจังหวะหลาย ๆ จังหวะที่มันแบบพอเบรกปุ๊บย่อลงย่อลงนิดหน่อยแล้วค่อยขึ้นต่อ ดังนั้นเนี่ยถ้าถ้าตามหลักอย่างเงี้ยนะครับ ก็หนึ่งไม้ก่อนไปได้แล้วอีกไม้หนึ่งกันมันย่ออย่างเงี้ยเพื่อไม่ให้เราไม่ตกรถเพื่อที่แบบเฮ้ยมันมีโอกาสที่แบบเบรกแล้วไปอีกยาวอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าพฤติกรรมของตัว ที เค เอส เนี่ยมันชอบแบบย่อๆนะครับ ก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับ Dip on มาเทรนเอาตัวไหนดีนะครับ ผมขอเลือกตัว เจมาร์ทแล้วกันนะครับ เจมาร์ท เจมาร์ทซิงเกอร์ จี เอ็ม ที ในกลุ่มเดียวกันนะครับ เจมาร์ทเนี่ยโอ้ต้องบอกว่าน่าสนใจนะครับ น่าสนใจเพราะว่าตัว เจมาร์ท เนี่ยพักตัวลงมา แล้วก็แนวโน้มในภาพใหญ่ยังเป็นบวกอยู่ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยลงมาทดสอบ low เดิมก่อนหน้า ใครจะเก็งกำไรเล่นรอบนะครับ ก็บริเวณนี้ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะสำหรับตัว เจมาร์ท นะครับ ขอตัวนึงแล้วกัน ซี เอช จี นะ ซี จี เอช นะครับ Country Group Holding อืม ตัวนี้แกว่งออกข้างนะครับ ถ้าดูตามรอบแล้วแกว่งตัวออกข้างแบบ น่าจะเป็นการสะสมกำลังแถวเนี้ย แล้วค่อยฟอร์มตัวแล้วรอที่จะขึ้นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าเทรนด์ของตัวตัวนี้ยังยังต้องบอกว่าภาพรวมเป็นบวกนะครับ ถ้าถ้าตามหลักก็อย่าให้หลุดตรงเนี้ยครับ หนึ่งจุดหก นะครับ ถ้ามันยังไม่หลุด หนึ่งจุดหก ผมก็ยังมองไปต่อครับ ยังมีโอกาสแบบถือยาวๆเนี่ย สอง บาทมีโอกาสได้เห็นนะครับสำหรับตัว C ซี จี เอส ตัวนี้นะครับ มาดู โอโซ นะครับ โอโซ จี พี เอส ซี โหจริงๆเนี่ยตัวเนี้ยต้องบอกว่าผมชอบชอบเลยนะ ชอบชอบในระดับหนึ่งเลยนะครับ จี พี เอส ซี เพราะว่ามันย่อลงมาค่อนข้างเยอะนะครับ ขอดูรอบการย่อตัวในครั้งนี้ก่อน โอ้แล้วย่อลงมากว่าแบบ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วอะนะครับ ดังนั้นเนี่ยต้องบอกว่าตัว จี พี เอส ซี เนี่ยใครจะเก็งกำไรเด้งเล่นแบบสั้นๆเนี่ยตรงบริเวณแถวเนี้ยนะครับ คือแถวโซนเนี่ย เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้า เนี่ยรับได้เลยนะครับ คือแบบใครจะเก็งกำไรเล่นเล่นเด้งนะครับ ผมมองว่า จี พี เอส ซี เนี่ยเป็นจังหวะที่ดีนะครับ อืม สโตก็ต่ำแล้วเนี่ยนะครับ คือเตี้ยใกล้จะติดศูนย์แล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ย downside เนี่ยมันมันเริ่มจำกัดแล้วนะครับ ก็ใครจะเล่นสั้นๆเนี่ยก็ถือว่าได้ แต่ว่าถือยาวก็ยังยังไม่แนะนำเพราะว่ามันมันอยู่ในช่วงช่วงการพักตัว ดังนั้นเนี่ยถ้าจะเล่นตัวเนี้ยเป็นเป็นลักษณะสั้นๆสั้นๆนะครับ ตรงนี้เป็นเป็นโซนนี่นี่นี่แอบเห็นตรงนี้ครับ เป็นโซนที่ volume by price เนี่ยมันมันแน่นๆด้วยนะ ดังนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าแถวเนี้ยเป็นจังหวะในการแบบเข้าเข้าเทรดที่ดีนะครับเนี่ยเนี่ยแถวโซนเนี่ยครับ เจ็ดสิบหกจุดห้า นะครับ เอ่อก็น่าสนใจสำหรับตัวนี้นะครับ จี พี เอส ซี ต้องบอกว่าน่าสนใจมากนะครับในในมุมมองของผมนะใครใครจะเล่นสั้นๆ แต่ใครเล่นรอบอันนี้อันนี้ไม่แนะนำนะครับ Panic Sell ไม่มีนะครับก็ Volume Spike ก็ Eon ที เค เอส อ่าไปแล้วนะครับ ก็วันนี้อัปเดตตลาดเพียงเท่านี้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อนักทุนนะครับ รายการห้องกราฟของเรานะครับ อี พี ที่สองนะครับ ผมก็จะทำพยายามทำออกมาเรื่อยๆ มาอัปเดตให้กับตลาดให้กับนักทุนที่สนใจในกราฟมาดูกันนะครับ มีอะไรก็สามารถแนะนำเข้ามาทางเพจของเราได้นะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน โชคดีในการเทรดทุกท่าน สวัสดีครับ